สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ วันนี้นุกเอาเคล็ดลับการทำน้ำพริกอ่องง่ายๆมานะคะ ให้น้ำพริกอ่องหวานนะคะ ซึ่งทีนี้เราจะใช้มะเขือเทศที่มีขนาดเล็กนะคะ ก็คือมะเขือเทศราชินีนะคะ ซึ่งทีนี้เราก็หั่นไว้นะคะ แล้วทีนี้อีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือต้องใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ ในการปรุงรส นะคะ รวมถึงน้ำมะเขือเทศในการปรุงรสนะคะ เพราะจะได้ช่วยให้อ่า น้ำพริกอ่องมีรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ ก็คืออกไก่นะคะ ซึ่งอกไก่นี้นุกได้ลดราคามาจากโลตัส สิบเจ็ด บาทถูกมากค่ะ แล้วทีนี้อกไก่นะคะ นุกจะใช้วิธีเอาหนังออก เดี๋ยวนุกจะเลาะหนังออกหมดเลยนะ แล้วสับละเอียดนะคะ เพื่อจะมาทำน้ำพริกอ่องกัน ส่วนอีกตัวค่ะ ก็คือมะเขือเทศนะคะ ซึ่งมะเขือเทศเนี่ยจะมีวิตามินซีสูงนะคะ และมันก็ มีทั้งวิตามินซีวิตามินเอถือเป็นผลไม้สีแดงที่ดีกับสาวๆเพื่อสุขภาพและดีต่อผิวพรรณเรานะคะ เพราะยิ่งมีวิตามินซีสูงก็ทำให้ผิวเราขาวใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ตัวที่สองก็คืออันนี้เลยค่ะ นี่คือน้ำพริกแกงส้ม นะคะ แต่เป็นทางใต้เอ้ยเป็นเป็นทางภาคกลางพูดผิดอีกละแต่เป็นทางภาคกลางนะคะ เพราะน้ำพริกแกงส้มตัวนี้นะคะ จะไม่มีส่วนผสมของขมิ้นสีมันเลยออกสีแดง ซึ่งเราทำง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรา นะคะ เดี๋ยวเราจะผัดเครื่องแกงก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะผัดเครื่องแกงกับไก่สับของเราอะนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ให้ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ นิดเดียวก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นต้มเสียนะ ใส่ไปนิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็ให้มันหวดกันนะคะ แล้วนะคะ ทีนี้ขั้นตอนสำคัญเลยนะคะ ก็คือเราก็จะใส่มะเขือเทศเข้าไปนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่มะเขือเทศที่เราหั่นไว้นะ ลงไปค่ะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องตุ๋นนะคะ โดยใช้ไฟที่ว่าเบาๆนะคะ หรี่ไฟเลยนะคะ ให้มะเขือเทศเนี่ย เขาเรียกอะไรอะสลดยิ่งกว่าสลดอะค่ะ เปื่อยเลยนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำมะเขือเทศออกมานะคะ แล้วทีนี้เราจะปิดฝานะ ให้มันหวดนะ โดยใช้ไฟต่ำนะคะ เพื่อให้มะเขือเทศมันเข้ากับ เขาเรียกอะไรอะไก่พวกนี้นะคะ ปิดฝาไว้แล้วนะคะ ค่ะเราพอเราปิดฝานะคะ ทิ้งไว้นะคะมะเขือเทศมันก็จะเริ่มเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่านุ้งยังอยากอยากได้ความเปรี้ยวอยู่นะคะ ก็จะใช้น้ำมะขามเปียกนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวปรุงรสค่ะ ไม่รู้ ค่ะ หลังจากนี้เราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ ชิมรสกันค่ะ ปรุงรสกันนะคะ แล้วนะคะ น้ำพริกอ่องนะคะ เมื่อสาวต้าอยากทำน้ำพริกอ่อง นะคะ เมนูเพื่อสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ถ้า คิดว่าอยากแชร์สูตรให้เพื่อนๆก็กดแชร์ค่ะ และฝากกดติดตามช่อง easy home ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ